เมื่อสองพี่น้องชีวิตไม่เอาไหน ตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองให้เป็นมัจจุราชออกล้างบางเหล่าบรรดาคนเลวที่กฎหมายไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Boondock Saints ทีมฆ่าพลฮัมซึ่งตัวหนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของสองพี่น้องแมกนามัสชายธรรมดาสองคนที่ได้ตัดสินใจออกมาเป็นศาลเตี้ยจัดการกับเหล่ามาเฟียที่กฎหมายไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้ แต่ทว่าถึงแม้พวกเขาจะมีความตั้งใจที่จะเป็นมัจจุราชสำหรับคนพวกนี้มากแค่ไหน การจะรับมือกับกลุ่มคนที่สุดแสนจะอันตรายมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นั่นก็เลยทำให้สองพี่น้องแมกนามัสต้องเผชิญหน้ากับความอันตรายและเข้าใกล้ความตายหลายครั้ง ในท้ายที่สุดทั้งคู่จะสามารถจัดการกับพวกคนชั่วที่ต้องการได้สำเร็จหรือไม่ รวมถึงการต่อสู้ของสองพี่น้องในหนังเรื่องนี้มันจะสนุกและมันขนาดไหน ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่งานศพของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งในวันนี้ก็มีผู้คนมากมายมาร่วมงานของเธอ และหนึ่งในนั้นก็มีคอนเนอร์กับเมอร์ฟี่สองพี่น้องแมกนามัสที่จะเป็น 2 ตัวเอกในหนังเรื่องนี้ของเรา ดูเหมือนว่าการตายของคิตตี้หญิงสาวสุดโชคร้าย เธอก็คงจะถูกชายคลั่งสุดชั่วคนหนึ่งลงมือสังหารอย่างโหดเหี้ยม โดยที่ทุกคนในเมืองก็ไม่มีใครกล้ามายุ่งกับชายคนนี้ เนื่องจากเขาก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งในแก๊งมาเฟียประจำเมือง นั่นจึงไม่แปลกอะไรที่ทุกคนจะทำได้แค่เพียงยืนดูการตายของคิตตี้เท่านั้นสองพี่น้องแมกนามัสโดยความที่ทั้งคู่ก็รู้จักคิตตี้อยู่เหมือนกันคอนเนอร์กับเมอร์ฟี่ก็เลยมาร่วมแสดงความเสียใจกับทุกคน รวมถึงภาวนาให้เธอเดินทางไปสู่สวงสวรรค์อีกด้วย และแล้วหลังจากที่เหตุการณ์ในวันนี้มันได้จบลงไปสองพี่น้องแมกนามัสที่ทำงานอยู่ในบริษัทบรรจุเนื้อ ทั้งคู่ก็ได้กลับมาทำงานกันตามปกติ โดยที่สองพี่น้องคู่นี้ พวกเขาก็สนิทสนมกันเป็นอย่างมากขณะที่มักจะชอบแกล้งหยอกกันอยู่บ่อยครั้ง และด้วยความที่ทั้งคู่ก็รักกันมากสุดๆถ้าเกิดมีใครถูกทำร้าย อีกคนก็จะไม่ลังเลที่จะพุ่งไปจัดการกับเจ้าหมอนั่นทันที เรียกได้เลยว่าเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์เนี่ยก็เป็นพี่น้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันสุดๆไปเลยสองพี่น้องไม่ว่าจะทำอะไร พวกเขาก็จะทำด้วยกันอยู่ตลอดเวลา และเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็จะมีเพื่อนรักอีกคนหนึ่งอย่างร็อกโคชายจอมตลกที่เป็นสมาชิกของแก๊งมาเฟียภายในเมือง ซึ่งทั้ง 3 คนก็ชอบจะมานั่งดื่มอยู่ที่บาร์ของด็อกอยู่เป็นประจำทว่าในระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งดื่มและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้นด็อกก็ได้บอกความจริงกับทุกคน ว่าอีกไม่นานเขาก็คงจะต้องปิดบาร์นี้แล้ว เนื่องจากคอสันชายสุดร่ำรวยคนหนึ่งเขาก็ได้กว้านซื้อที่ดินแถบนี้ไปหมดเพื่อจะไปสร้างตึกและที่ดินหนึ่งในนั้นมันก็มีที่ดินของบาร์นี้ด้วย แถมยังพูดไม่ทันขาดคำอีวานเชคอฟมาเฟียคนหนึ่งของรัสเซียเขาก็ได้เข้ามาในร้านของด็อกพร้อมกับพรรคพวกเพื่อจะบอกให้ด็อกเขาปิดร้านของตัวเองในวันนี้ไปเลย ซึ่งก่อนที่พวกเราจะรู้ว่าเหตุการณ์ในบาร์มันจบลงยังไง ตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปที่พอลสแมกเกอร์ตำรวจสายสืบคนหนึ่งซะก่อน โดยทางด้านพอลเขาก็ได้ตามมาสืบคดีการตายของสองมาเฟียคู่หนึ่งที่ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะทะเลาะกันเองและฆ่ากันตายอยู่ในตรอกนี้ ในตอนแรกตำรวจมือใหม่คนหนึ่งเขาก็พยายามสันนิษฐานว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันมีอะไรบ้าง แต่แล้วทันทีที่พอลเขาเดินทางมาถึงพอลก็ได้ไล่ให้เจ้าหมอนี่ไปซื้อกาแฟให้เขา เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะเป็นคนไขคดีทั้งหมดเอง และเขาก็จะหาคำตอบให้ได้ว่าใครกันแน่ที่ฆ่าสองมาเฟียคู่นี้ ตัวของพอลเขาได้ใส่หูฟังฟังเพลง เพื่อทำให้ตัวเองมีสมาธิ หลังจากนั้นก็จะเริ่มตรวจสอบร่องรอยต่างๆในที่เกิดเหตุ ไม่ว่าจะเป็นจากร่างของชายสองคนนี้กำแพงถังขยะและถุงขยะที่อยู่ไกลๆหรือแม้กระทั่งอ่างน้ำที่แตกอยู่ ซึ่งก็คาดการณ์กันว่ามันน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการสังหาร และแล้วหลังจากที่พอลเขามั่นใจว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น พอลก็เริ่มสั่งให้ลูกน้องตรวจสอบตามคำสั่งของเขา โดยเริ่มตั้งแต่เช็คว่าตึกข้างหลังมีคำร้องเกี่ยวกับน้ำรั่วไหมและก็ให้เช็คว่าที่มือของคนตายมีปลอกกระสุน.50 caliber 2 นัดหรือเปล่ารวมถึงให้เช็คดูด้วยว่าอ่างน้ำที่มันใช้เป็นอาวุธจริงๆแล้วมันคืออ่างล้างมือหรือว่าอะไรกันแน่พอทุกคนเริ่มทำตามคำสั่งของพอลพวกเขาก็เริ่มได้เบาะแสกันทีละอย่างทีละอย่างซึ่งเรื่องปลอกกระสุนมันก็มีปลอกกระสุน2นัดจริงๆส่วนกระสุนนัดนึงมันก็อยู่ที่กำแพงและอีกนัดก็อยู่ที่ร่างของชายคนหนึ่งสิ่งนี้ก็เลยทำให้พอลมั่นใจว่า2คนนี้ไม่ได้ทะเลาะกันเองและฆ่ากันตายรวมถึงก็คงจะไม่ใช่การลอบฆ่าด้วยเพราะว่ามันเละเทะเกินไปและแล้วคนที่ไปเช็คเรื่องน้ำรั่วก็ได้เดินมาบอกกับพอลว่าตึกแถวนี้ก็ล้วนเป็นตึกเถื่อนไม่มีคนดูแลแต่อย่างใดแต่เขาก็ได้เบาะแสมาจากหญิงสาวชั้น4คนหนึ่งว่าที่ห้องของเธอมันมีน้ำรั่วมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วพอได้ยินแบบนั้นพอลก็เลยบอกกับทุกคนว่าเราไปเช็คชั้น5กันดีกว่าซึ่งที่ชั้น5มันก็เป็นชั้นที่มีห้องของเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์อยู่พอดีแถมพอเปิดเข้ามาในห้องนี้พอลก็บอกให้ทุกคนจูบก้นเขาได้เลยเพราะก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเจอคำตอบของเรื่องทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่คอนเนอร์กับเมอร์ฟี่ที่กำลังรักษาตัวกันอยู่ที่โรงพยาบาลโดยที่มีด็อกมาเยี่ยมพวกเขาและก่อนที่ด็อกจะกลับไปสองพี่น้องแมกนามัสก็ได้ฝากถุงอะไรบางอย่างกับด็อกไปด้วยพร้อมกับที่ตัวหนังก็ได้ตัดภาพย้อนกลับมาที่พอลที่กำลังอธิบายให้กับทุกคนเข้าใจว่าไอ้สองพี่น้องแมกนามัสคู่นั้นมันไม่ใช่ฮีโร่ถึงแม้ทุกคนในเมืองจะเชื่อว่าสองคู่นี้มันเป็นนักบุญมาจากสวรรค์เพราะว่าทั้งสองคนได้จัดการกับมาเฟียที่คนในเมืองไม่มีใครกล้าเหยี่ยมทั้งนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นนักบุญที่สวรรค์ส่งมาจริงๆพวกเขาต้องไม่ฆ่าคนอยู่แล้วนี่เลยเป็นเหตุผลที่พอลเขาไม่อยากให้ทุกคนในเมืองเข้าใจสองพี่น้องแมกนามัสผิดกันเข้าไปใหญ่แต่แล้วในระหว่างที่พอลกำลังยืนพูดเรื่องของเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์อยู่นั้นสองพี่น้องก็ได้แบกร่างของพวกเขาที่สะบักสะบอมเดินจากโรงพยาบาลภายในเมืองมาถึงที่นี่ทำให้ทันทีที่พอลเขาได้เห็นเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์พอลก็ได้เอาทั้งสองคนเข้าไปในห้องของตัวเองทันทีเพื่อจะถามว่าที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับสองมาเฟียคู่นั้นกันแน่ด้วยความที่พอลเขาก็ดูเป็นมิตรรวมถึงยังเลี้ยงข้าวสองพี่น้องด้วยสุดท้ายแล้วเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็เลยยอมเล่าให้ฟังว่าในคืนนั้นมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างย้อนกลับไปในตอนที่อีวานเขามาสั่งให้ด็อกปิดร้านตั้งแต่คืนนี้นั่นเลยทำให้ทันทีที่พวกของเมอร์ฟี่แล้วก็คอนเนอร์ได้ยินคำขู่ของชายคนนี้สองพี่น้องแมกนามัสก็ได้ไล่ให้อีวานกลับไปดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำแบบนั้นร็อกโคที่เป็นสมาชิกแก๊งมาเฟียเหมือนกันก็คงจะเล่นงานพวกเขาหนีหางจุกตูดไปแน่ๆทางฝั่งร็อกโคพอเพื่อนตัวเองพูดส่งมาขนาดนี้ถึงแม้ว่าในใจเขามันจะกลัวอยู่ไม่น้อยแต่เพื่อไม่ให้เสียหน้าร็อกโคก็เลยพูดดูถูกอีวานไปอยู่ยกใหญ่มันเลยทำให้เขาถูกอีวานเปิดฉากสาวหมัดใส่หน้าไปก่อนหนึ่งทีเลยแต่แล้วในทันทีที่เพื่อนของตัวเองถูกทำร้ายสองพี่น้องแมกนามัสก็ได้พูดภาษาท้องถิ่นของตัวเองเพื่อเป็นการบอกให้อีวานรู้ไว้ว่าต้องเจอพวกเขาแน่หลังจากพูดจบทั้งคู่ก็ได้กระโจนเข้าไปเล่นงานอีวานทันทีและในเมื่อเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์เปิดฉากสวนกลับภายในบาร์ของด็อกก็เลยเกิดการต่อสู้กันอย่างชุลมุนระหว่างทั้งสองฝ่ายแต่ทว่าโดยจำนวนของฝั่งพี่น้องแมกนามัสที่เยอะกว่าสุดท้ายแล้วก็เลยเป็นฝั่งของอีวานที่ต้องล่าถอยกลับไปแต่ยังไงซะอีวานที่ยังแค้นไม่หายในวันรุ่งขึ้นเขาก็เลยบุกมาหาสองพี่น้องแมกนามัสถึงที่และในตอนที่เขามาด้วยความที่มีปืนอยู่ในมือเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็เลยขัดขืนอะไรไม่ได้มันเลยทำให้เมอร์ฟี่ถูกลากตัวไปล็อกกุญแจมือกับชักโครกเอาไว้ซึ่งเหตุผลที่อีวานเขาทำแบบนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าอีวานเขาตั้งใจจะเอาคอนเนอร์ไปจัดการข้างล่างมันจะได้สะสมกับสิ่งที่สองพี่น้องแมกนามัสทำกับเขาไว้เมื่อคืนแต่แล้วในตอนที่คอนเนอร์เขาถูกลากตัวไป เมอร์ฟี่ที่อยากจะช่วยน้องของเขาเอาไว้ให้ได้ตัวเขาเองก็เลยใช้แรงทั้งหมดที่มีดึงชักโครกออกมาเพราะว่ายังไงเขาก็คงแกะกุญแจมือออกไม่ได้อยู่แล้วจนกระทั่งพอเมอร์ฟี่เขาดึงทางชักโครกหลุดออกมาเลยเมอร์ฟี่ก็ได้ขึ้นไปที่ดาดฟ้าของตึกและก็ได้โยนชักโครกทั้งอันให้หล่นลงมาใส่อีวานที่กำลังจะลงมือจัดการกับน้องชายของเขาพร้อมกับที่ตัวเขาเองก็ได้กระโดดลงมาใส่ลูกน้องของอีวานอีกคนนึงเหมือนกันและแล้วหลังจากที่เมอร์ฟี่เขาได้ช่วยคอนเนอร์เอาไว้คอนเนอร์ก็รับช่วงต่อใช้ฝาของชักโครกจัดการกับอีวานและก็ลูกน้องและเขาก็ได้ขโมยของทุกอย่างมาจาก2มาเฟียคนนี้พร้อมกับได้หิ้วร่างของพี่ชายที่สลบรีบหนีออกไปในท้ายที่สุดเมื่อพอเขาได้ฟังความจริงจากปากของ2พี่น้องแมกนามัสคดีการตายของ2มาเฟียมันก็เลยจบลงด้วยบทสรุปที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ทำลงไปแค่ป้องกันตัวเท่านั้นหัวหน้าของพอลก็เลยไปแถลงการให้กับนักข่าวทุกคนที่รออยู่ได้รู้ส่วนทางฝั่งเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ที่ทุกคนก็ต่างชื่นชมในการกระทำของพวกเขาไม่เว้นแม้กระทั่งตำรวจทุกคนในสน.แต่ละคนก็เลยปฏิบัติกับ2พี่น้องแมกนามัสเป็นอย่างดีมากๆถึงขนาดที่ยอมให้เขานอนพักกันอยู่ในห้องขังเลยด้วยทว่าในคืนนั้นเองระหว่างที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์กำลังนอนอยู่ทั้งสองก็ได้ถูกน้ำที่ไหลลงมาหยดใส่หน้าพร้อมกับได้ยินคำพูดของบาทหลวงในงานศพของคิตตี้ที่พูดประมาณว่าไม่มีใครกล้ายุ่งกับไอ้คนชั่วที่มันลงมือกับเธอเลยหลังจากทั้งสองคนได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาทั้งสองที่เข้าใจว่าสิ่งนี้ไม่เป็นความต้องการของพระเจ้าที่ได้บอกกับพวกเขาว่าถ้าเกิดมีใครก็ตามทำให้คนอื่นโลหิตหลั่งคนคนนั้นก็ต้องถูกล้างแค้นนี่คือวิธีกำจัดของพระเจ้ามันเลยทำให้เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ที่ศรัทธาในพระเจ้ามากๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทั้งคู่ก็เลยคิดว่านี่มันคงเป็นชะตากรรมของเขาที่ต้องลุกขึ้นมาต่อกรกับเจ้าคนชั่วพวกนั้นในวันรุ่งขึ้นทั้งสองคนก็เลยเดินออกมาจากห้องขังพร้อมกับเสียงโห่ยินดีของตำรวจทุกคนในสน.แต่ทว่าเมอร์ฟี่เขาก็ไม่ได้สนใจเสียงนี้สักเท่าไหร่เนื่องจากเขาก็ตั้งใจจะมาโทรนัดเจอกับใครบางคนมากกว่าหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ป้าป้าโจชายผู้เป็นเจ้าพ่อมาเฟียรายใหญ่ภายในเมืองซึ่งป้าป้าโจเขาก็มีวินเซนโซชายจอมโหดคนหนึ่งทำงานเป็นมือขวาแล้วก็ร็อกโคเพื่อนของเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็ทำงานอยู่ในแก๊งนี้ด้วยทว่าสำหรับร็อกโคตัวเขาเองก็ไม่ได้มีบทบาทสำคัญอะไรเขาเป็นเพียงแค่ตัวโจ๊กที่คอยเล่าเรื่องตลกให้กับป้าป้าโจฟังเท่านั้นมันจึงไม่แปลกที่ร็อกโคจะถูกโจกับคนในแก๊งดูถูกเอามากๆส่วนทางฝั่งสองพี่น้องแมกนามัสดูเหมือนว่าคนที่เมอร์ฟี่โทรนัดเอาไว้ชายคนนี้ก็จะเป็นพ่อค้าอาวุธรายใหญ่คนหนึ่งโดยที่ตัวเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ที่ต้องการอาวุธไปต่อกรกับบรรดาคนชั่วพวกเขาก็เลยเอาทรัพย์สินที่ขโมยมาจาก2มาเฟียที่เพิ่งจัดการไปนำมาแลกเป็นอาวุธครบมือที่พวกเขาต้องการจะใช้ในตอนนี้2พี่น้องแมกนามัสก็เลยมีเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับความตั้งใจของพวกเขาแล้วและทันทีที่ทั้งสองคนได้อาวุธนี้มาพวกเขาก็จะเริ่มลงมือล้างบางเหล่าคนชั่วทันทีเหมือนกันต่อมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับไปที่พอลที่กำลังนอนอยู่กับแฟนหนุ่มของเขาพอลเขาได้รับโทรศัพท์ว่ามันเกิดเรื่องโดยที่มีใครบางคนบุกไปฆ่าล้างบางแก๊งมาเฟียถึง9คนพอลเขาก็เลยต้องรีบมาตามสืบคดีนี้ว่านี่มันเป็นฝีมือของใครกันแน่ในตอนที่มาถึงดูเหมือนว่าสภาพของห้องมันก็จะเละเทะไปหมดแถมเหยื่อแต่ละรายก็ยังถูกคนร้ายสังหารอย่างโหดเหี้ยมและที่สำคัญคนที่ลงมือก็ยังวางเหรียญไว้บนดวงตาของคนที่ถูกฆ่าตายอีกด้วยในตอนแรกทุกคนก็เลยพากันสันนิษฐานกันไปว่ามันคงจะเป็นฝีมือของนักฆ่ามือใหม่ที่อยากจะทิ้งร่องรอยให้เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ แต่ทางด้านพอลเขาก็ไม่คิดแบบนั้น เพราะว่าจากร่องรอยกระสุนบนร่างของเหยื่อ มันก็น่าจะมีคนร้าย2คนที่ลงมือยิงชายคนนี้พร้อมกัน อีกทั้งก็คงจะดูฟังไม่เข้าท่าที่คนร้ายคนเดียวจะลงมือจัดการกับชายทั้ง9คนได้ภายในไม่กี่วินาทีพอลก็เลยมั่นใจว่ามันต้องเป็นคนร้าย2คนที่ต้องชำนาญในการยิงปืนมากแน่ๆและมันก็เป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปในตอนที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ลงมือสองพี่น้องแมกนามัสก็ได้พากันแอบลอบเข้ามาในตึกนี้ และพวกเขาก็ได้อาศัยประโยชน์จากช่องระบายอากาศปีนขึ้นไปด้านบนของห้องชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ายูริซึ่งยูริก็เป็นหัวหน้าสมาคมอาชญากรรัสเซียที่อีวานเหยื่อที่สองพี่น้องแมกนามัสเพิ่งจัดการไปทำงานอยู่ ในตอนนี้ยูริกำลังเดือดจัดมากๆเนื่องจากพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรกับคนที่ลงมือกับอีวานได้ยูริก็เลยกำลังด่ากราดลูกน้องเขาอยู่ยกใหญ่แต่แล้วในตอนนั้นเองเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ทั้งสองคนที่ใช้เชือกมัดขาตัวเองเอาไว้พวกเขาก็ได้พังฝ้าพร้อมกับโรยตัวลงมายิงจัดการกับทุกคนภายในห้องโดยที่คนของยูริไม่ทันได้ตั้งตัวกันแม้แต่น้อยทำให้จากการบุกอย่างรวดเร็วแล้วก็เด็ดขาดสองพี่น้องแมกนามัสก็เลยจัดการกับคนของยูริทั้งหมดได้อย่างรวดเร็วและในระหว่างที่พวกเขากำลังลงมือจัดการกับคนชั่วพวกนี้ทั้งคู่ก็ได้ท่องบทสวดที่เป็นภาษาถิ่นของพวกเขาเพื่อเป็นการบ่งบอกว่านี่มันคือประสงค์ของพระเจ้าพร้อมกับได้วางเหรียญไว้บนดวงตาของชายเหล่านี้และที่สำคัญการลงมือจัดการกับพวกคนชั่วมันก็ยังมีดีอีกอย่างซึ่งก็คือพวกเขาได้เงินที่เยอะมากๆจากชายจอมชั่วพวกนี้มันเลยทำให้เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็เลยยืนนับเงินกันอย่างมีความสุขมากๆแต่แล้วในตอนนั้นเองร็อกโคเพื่อนของพวกเขาเจ้าหมอนี่ก็ได้มากดกริ่งหน้าประตูซึ่งเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็ไม่เข้าใจเลยว่ามันจะมาทำไมแต่ยังไงซะร็อกโคก็คือเพื่อนสนิทของเขาเองสองพี่น้องแมกนามัสก็เลยตั้งใจจะหลอกให้ร็อกโคกลัวสักหน่อยและก็เป็นแบบนั้นจริงๆร็อกโคก็กลัวหัวหดมากๆแต่พอเห็นว่าคนของยูริถูกจัดการไปหมดแล้วร็อกโคก็เลยพยายามบอกว่าเขาเป็นพวกเดียวกันเนื่องจากร็อกโคที่ถูกป้าป้าโจให้สั่งมาจัดการกับเจ้าพวกนี้ตัวเขาก็เลยคิดว่านักฆ่าทั้งสองคนเป็นคนของป้าป้าโจเหมือนกันแต่ทว่าพอร็อกโคได้รู้ความจริงว่าชายสองคนนี้คือเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์เพื่อนของเขามันก็ยิ่งทำให้ร็อกโคตกใจไปมากกว่าเดิมอีกและแล้วหลังจากที่ร็อกโคได้รู้ว่าเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์เป็นคนลงมือก่อนที่จะมีใครมาเจอพวกเขาทั้ง3คนก็ได้รีบพากันออกมาก่อนแถมเพื่อเป็นการฉลองที่พวกเขาสามารถจัดการกับพวกคนชั่วเหล่านั้นได้ทั้ง3คนก็เลยดื่มหนักกันอยู่ที่บ้านของร็อกโคกันอยู่พักใหญ่ซึ่งระหว่างที่ดื่มเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็สงสัยว่าจริงๆแล้วป้าป้าโจแค่หลอกใช้ร็อกโคหรือเปล่าเพราะว่าคนของยูริมันก็มีตั้ง9คนแต่ปืนที่ร็อกโคได้มาก็มีกระสุนแค่6นัดเองมันจะไปพอจัดการกับเจ้าพวกนั้นได้ยังไงพอร็อกโคได้ยินแบบนั้นดูเหมือนว่าร็อกโคก็ไม่ค่อยเชื่อคำพูดของสองพี่น้องสักเท่าไหร่คอนเนอร์กับเมอร์ฟี่ก็เลยโกรธร็อกโคอยู่ไม่น้อยที่เพื่อนของเขาไม่เข้าใจเลยว่าพวกมันไม่ได้แคร์ชีวิตของเขาสักนิดถ้าว่ายังไงเมอร์ฟี่ก็ได้บอกกับร็อกโคเอาไว้ว่าถ้าเกิดมันมีอะไรทะแม่งทะแม่งในตอนที่เขากลับไปก็ให้รีบหนีมาจากพวกของป้าป้าโจทันทีเลยนะหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้แยกย้ายกันไปตามทางของตัวเองแต่แล้วในตอนที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์กำลังอยู่ที่บ้านของร็อกโคจู่ๆร็อกโคก็ได้กลับมาด้วยท่าทีที่ร้อนรนมากๆแถมร็อกโคที่กำลังโลกสุดๆเขาก็รีบขนของภายในห้องพร้อมกับบอกให้สองพี่น้องรีบหนีกันไปดีกว่าเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ที่ไม่เข้าใจว่าร็อกโคเป็นอะไรเขาก็เลยถามกับเพื่อนของตัวเองไปว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ทางด้านร็อกโคก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้เขาได้กลับไปหาลูกน้องของป้าป้าโจเพื่อถามว่าพวกมันหลอกใช้เขาจริงๆไหมซึ่งคำตอบของเจ้าพวกนั้นก็ดูเหมือนว่าพวกมันตั้งใจจะหลอกใช้เขาจริงๆแถมเจ้าพวกนี้ก็ยังหัวเราะเยาะร็อกโคแล้วก็ไม่สนด้วยว่าชีวิตของร็อกโคจะเป็นตายร้ายดียังไง สุดท้ายแล้วร็อกโคที่ฟิวส์ขาดเขาก็เลยควักปืนที่พกมาด้วยเอาออกมาจัดการกับเจ้าพวกนี้นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมร็อกโคถึงบอกให้เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์รีบหนีเพราะว่าตัวเขาก็รู้ดีว่าป้าป้าโจต้องหาทางเอาคืนแน่ๆทว่ายังไงซะในเมื่อเขาก็เปิดศึกกับแก๊งของป้าป้าโจไปแล้วแล้วทั้งฝั่งเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็กำลังเริ่มล้างบางพวกคนชั่วเหมือนกันร็อกโคที่รู้ซึ้งเป็นอย่างดีว่าเจ้าพวกนี้มันชั่วช้ามากแค่ไหนตัวร็อกโคก็เลยชวนให้สองพี่น้องไปจัดการกับแก๊งของป้าป้าโจโดยที่เขาจะร่วมมือด้วยซึ่งในตอนแรกสองพี่น้องแมกนามัสก็ลังเลอยู่เหมือนกันแต่ยังไงซะการได้จัดการกับพวกคนชั่วมันก็เป็นความตั้งใจของพวกเขาบวกกับที่ป้าป้าโจก็คงจะมาเอาคืนพวกเขาด้วยจะลงมือเล่นงานพวกมันก่อนก็คงจะไม่ได้เสียหายอะไรสุดท้ายแล้วคอนเนอร์กับเมอร์ฟี่ก็เลยตกลงรับข้อเสนอของร็อกโคโดยที่พวกเขาทั้ง3คนก็เริ่มลงมือจากคลับแห่งหนึ่งของป้าป้าโจก่อนเลยแล้วก็เหมือนเดิมหลังจากที่พวกเขาได้ลงมือลงไปก็เป็นทางฝั่งพอที่ตามมาสืบคดีของเขาอีกรอบนึงซึ่งพอก็มั่นใจว่านี่มันต้องเป็นฝีมือของคนร้ายคู่เดิมแน่ๆแต่ที่ต่างออกไปก็คงจะเป็นเรื่องที่พวกเขาไม่ได้มี2คนเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าจากร่องรอยที่เจ้าพวกนี้ได้ทิ้งเอาไว้มันก็ทำให้ร็อกโครู้ได้เลยว่าคนร้ายต้องมี3คนมีหนำซ้ำหนึ่งในนั้นก็ยังยิงปืนแบบควายด้วยถึงขนาดที่พอเขาบ่นออกมาเลยว่าเราเจอกับคาวบอยหรือยังไงพอเขาได้หันไปถามลูกน้องที่เหลือว่ามีความเห็นกันยังไงบ้างแต่ลูกน้องเขาก็ตอบกลับมาว่าคิดอะไรไม่ออกแล้วเพราะว่าคดีที่ร็อกโคไปก่อไว้ที่ร้านอาหารคดีนั้นก็ยังทำเขามึนไม่หายเลยแต่ลูกน้องของพอลได้คิดว่ามันไม่สำคัญอะไรเขาก็เลยไม่ได้รายงานคดีนี้ให้กับพอรู้ทว่าพอฝั่งพอเขาได้รู้ว่าเหยื่อที่ร็อกโคได้จัดการลงไปทั้งหมดก็ล้วนเป็นลูกน้องของป้าป้าโจเจ้าพ่อแก๊งมาเฟียจอมชั่วภายในเมืองพอเขาก็ฉุนขาดออกมาเลยที่ลูกน้องของเขาคิดว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรแบบนี้หลังจากรู้เรื่องพอก็ได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีซึ่งคดีนี้ก็ทำให้พอมั่นใจว่านี่มันต้องเกี่ยวข้องกับคดีก่อนหน้าแน่ๆทว่าสิ่งที่เขาไม่เข้าใจก็คือคนร้ายจะฆ่าบาร์เทนเดอร์ในร้านทำไมมันดูจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยแต่ยังไงซะพอที่กำลังหัวร้อนเขาก็ได้บอกลูกน้องเอาไว้ว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาอีกให้มารายงานเขาเป็นคนแรกหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินออกไปจากร้านโดยท่าทีที่หงุดหงิดสุดๆถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ฝั่งป้าป้าโจซึ่งป้าป้าโจในตอนนี้ก็เริ่มเป็นกังวลขึ้นมาเพราะว่าคนของเขาก็เริ่มถูกไอ้นักฆ่าปริศนามันฆ่าไปทีละคนทีละคนป้าป้าโจก็ได้ตัดสินใจมาหาออกานุสอดีตเจ้าพ่อมาเฟียคนหนึ่งที่เกษียณไปแล้วเพื่อถามว่าออกัสตุสเขามีคนที่สามารถจัดการกับเจ้าพวกนี้ได้หรือเปล่าออกัสตุสก็เลยบอกว่ามันมีอยู่คนหนึ่งที่น่าจะเหมาะกับงานนี้แต่เขาก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นตายร้ายดียังไงบ้างเพราะว่าเจ้าหมอนั่นก็ถูกจับขังคุกไปตั้ง30 ปีแล้วทว่ายังไงออกัสตุสก็มั่นใจว่าเจ้าอินดูเช่มัจจุราชคนนั้นคงไม่มีใครเทียบเคียงฝีมือของเขาได้อย่างแน่นอนสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าการใช้งานอินดูเซ่มันจะเป็นอะไรที่อันตรายมากๆแต่เพื่อแลกกับการจัดการศัตรูของตัวเองป้าป้าโจก็เลยเลือกเอาตัวอินดูเช่ออกมาจากคุกเพื่อจะได้ส่งให้มัจจุราชคนนี้ไปตามไล่ล่าเด็ดหัวศัตรูของเขาตัดภาพสลับกลับไปที่เมอร์ฟี่ร็อกโคแล้วก็คอนเนอร์ทั้ง3คนได้ไปคุยกันว่าจะไปจัดการกับใครต่อดีในตอนนั้นร็อกโคเขาก็เลยมีไอเดียว่าพวกเขาน่าจะไปจัดการกับนักฆ่าของป้าป้าโจคนหนึ่งเนื่องจากในอดีตที่ร็อกโคเคยไปทำงานกับชายคนนี้ร็อกโคเขาก็ได้เห็นเองกับตาว่าเจ้าหมอนี่มันชั่วร้ายมากแค่ไหนเขาเลือกที่จะฆ่าทุกคนไม่เว้นแม้กระทั่งครอบครัวของเป้าหมายที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยทำให้พอเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ได้เป้าหมายใหม่มาแล้วทั้ง3คนก็ได้เริ่มแผนออกล้างบางบรรดาคนชั่วกันอีกแล้วแล้วก็มาเดิมอีกครั้งหลังจากที่พวกเขาได้ลงมือก็เป็นตัวของพอลที่มาอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับทุกคนเข้าใจ ซึ่งพอเขาก็ได้เล่าให้ฟังเริ่มตั้งแต่นักฆ่า3คนได้บุกเข้ามาในบ้านหลังนี้ทั้ง3คนได้สาดกระสุนใส่ศัตรูตรงหน้าโดยที่ฝั่งนั้นยังไม่ทันตั้งตัวสักนิดและไม่ว่าบรรดาคนชั่วเหล่านี้จะไปหลบอยู่ตรงไหนทั้งฝั่งร็อกโคเมอร์ฟี่และก็คอนเนอร์ก็พร้อมจะก้มลงไปจัดการกับพวกเขาทั้งนั้นและแล้วหลังจากที่นักฆ่าทั้ง3ได้กระหน่ำยิงใส่ศัตรูตรงหน้าอย่างหนักหน่วงดูเหมือนว่าเป้าหมายที่ร็อกโคเขาตั้งใจจะมาจัดการก็ไม่ได้อยู่ในนี้ร็อกโคก็เลยลนสุดๆไปเลยว่าทำไมเจ้าหมอนั่นมันไม่อยู่แต่ทว่าทันใดนั้นเองโจทก์ของร็อกโคก็ได้เปิดประตูเข้ามาร็อกโคก็เลยเปิดฉากยิงใส่เจ้าหมอนั่นก่อนเลยแต่เขาก็ถูกตีเข้าที่แขนจนปืนหลุดไปจากมือเหมือนกันทำให้ร็อกโคที่ไม่มีอาวุธในมือแล้วด้วยความกลัวเขาก็เลยเลือกวิ่งหนีแต่ปรากฏว่าไอ้นักฆ่าโรคจิตคนนั้นมันก็ไม่ยอมเพราะว่ามันก็ได้วิ่งตามมาเล่นงานร็อกโคเหมือนกันและพอร็อกโคเขาถูกคว้าตัวได้มันก็ทำให้เขาถูกชายคนนี้ทำร้ายอย่างหนักหน่วงแต่ถึงอย่างนั้นคอนเนอร์กับเมอร์ฟี่ก็ยังปล่อยให้ร็อกโคสู้กันแบบตัวต่อตัวซึ่งระหว่างนั้นเองพวกเขาก็ได้ไปจัดการกับคนที่เหลือแต่ยังไงซะเพื่อจะให้ร็อกโคจัดการกับเจ้าหมอนั่นให้ได้เมอร์ฟี่ก็เลยแอบโยนลูกสนุกไปให้ร็อกโคลูกหนึ่งในท้ายที่สุดร็อกโคก็เลยใช้สิ่งนี้จัดการกับศัตรูเขาและหลังจากที่เขาสามารถจัดการกับชายคนนี้ได้ทั้ง3คนก็ได้พากันหนีไปอย่างเช่นเคยแต่แล้วในตอนที่ทั้ง3คนพากันออกมาจากบ้านสองพี่น้องแมนามัสกับล็อกโคก็ไม่รู้ตัวสักนิดว่ามัจจุราชที่ป้าโจส่งมาเด็ดหัวพวกเขากำลังรออยู่ทางด้านพอลเขาเข้าใจว่าในตอนนี้ทั้ง3คงได้ปะทะกันกับนักฆ่า6คนที่รอพวกเขาอยู่แต่ทว่ามันกลับเป็นเพียงแค่อินูเช่คนเดียวที่ได้พกปืนมา6กระบอกต่างหากมีหนำซ้ำด้วยความโหดของอินูเช่ถึงแม้ทั้งฝั่งเมอร์ฟี่จะมีจำนวนที่มากกว่าถึง3คนทว่าพวกเขาก็ไม่สามารถดวลปืนต่อกรกับอินูเช่ได้ไหวเลยซึ่งเพียงแค่อินูเช่คนเดียวเขาก็ได้กระหน่ำยิงใส่ทั้ง3คนจนบาดเจ็บหนักกันอยู่ไม่น้อยทว่าก็ยังโชคดีที่คอนเนอร์ก็สามารถยิงสวนกลับไปได้เหมือนกันพวกเขาก็เลยยังพอใช้โอกาสนี้หลบหนีกันออกมาได้และในเมื่อมันมีร่องรอยของเลือดจากการต่อสู้ถูกทิ้งเอาไว้พอลก็เลยตั้งใจจะเก็บหลักฐานจากเลือดพวกนี้ไปตรวจสอบแต่ทว่าทั้งฝั่งเมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ก็รอบคอบพวกเขาได้เทแอมโมเนียจำนวนมากปะปนกับเลือดเอาไว้แล้วนั่นเลยทำให้พอลไม่สามารถเก็บเลือดพวกนี้ไปเป็นหลักฐานได้สุดท้ายพอลที่กำลังสิ้นหวังสุดๆที่ตัวเขาไม่มีหลักฐานอะไรจะเหลือตามหาตัวคนร้ายได้เลยระหว่างที่เขากำลังคลั่งอยู่ตรงพุ่มไม้ปรากฏว่าพอลก็ได้เจอกับนิ้วนิ้วหนึ่งของร็อกโคที่ได้ถูกอินดูเช่ยิงตกไว้ตรงนี้พอได้เห็นพอเขาก็เลยรีบเก็บนิ้วใส่กระเป๋าแล้วก็เดินออกไปเลยทุกๆคนก็เลยงงกันเข้าไปใหญ่ว่าพอเป็นอะไรกันแน่ส่วนทางด้านร็อกโคเมอร์ฟี่แล้วก็คอนเนอร์หลังจากหนีรอดกันมาได้แล้วพวกเขาก็ช่วยกันทำแผลของร็อกโคและถึงแม้ว่ามันจะทุลักทุเลกันไปสักหน่อยแต่ในที่สุดพวกเขาก็สามารถจัดการกับเรื่องนี้ได้ทว่าระหว่างนั้นเองทางฝั่งพอที่ได้นิ้วของร็อกโคไปแล้วหลังจากที่ตรวจสอบในที่สุดพอก็รู้ว่าคนร้ายตัวจริงพวกนั้นคือพวกของร็อกโคแล้วก็น่าจะมี2พี่น้องแมนามัสเอี่ยวด้วยแต่ถึงแม้พอจะรู้ตัวจริงว่าคนร้ายเป็นใครในความรู้สึกเขาเองเขาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าเรื่องที่เจ้าพวกนั้นไปตามจัดการกับพวกคนชั่วโดยที่กฎหมายไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่ผิดหรือว่าเรื่องที่ถูกกันแน่พอได้คิดหนักก็เลยไปนั่งดื่มอยู่ที่บาร์ทั้งคืนจนกระทั่งในตอนเช้าเขาที่ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อดีก็เลยมานอนหลบอยู่ในตู้สารภาพบาปซึ่งก็เป็นโบสถ์เดียวกันกับที่สองพี่น้องแมนามัสจะมาเป็นประจำและก็ดูเหมือนว่าในวันนี้คอนเนอร์กับเมอร์ฟี่ก็จะมาสารภาพบาปที่นี่ด้วยแต่ทว่าทางฝั่งร็อกโคเขาก็สังเกตเห็นในตอนที่พอเดินเข้าไปพอดีร็อกโคที่กลัวว่าบาทหลวงจะพูดอะไรเกี่ยวกับพวกเขาก็เลยใช้ปืนล็อกคอขู่บาทหลวงเอาไว้ในตอนที่ตัวบาทหลวงเข้ามาสารภาพบาปกับพอลแต่ทางฝั่งเมอร์ฟี่ก็เห็นท่าทีแปลกๆของร็อกโคเหมือนกันและพอเห็นว่าร็อกโคทำอะไรกับบาทหลวงเมอร์ฟี่ที่ศรัทธาในพระเจ้าสุดๆถึงแม้จะเป็นร็อกโค แต่ถ้าเกิดร็อกโคทำอะไรไม่คิดขึ้นมาเมอร์ฟี่ที่คว้าหัวร็อกโคออกมาจากตู้ก็พร้อมจะจัดการกับเขาแน่ๆแต่แล้วสุดท้ายดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะไม่ต้องทำอะไรเนื่องจากพวกเขาก็ได้ฟังความในใจจริงๆของพอลที่รู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลังทำมันไม่ได้ผิดอะไรเลยมีหนำซ้ำพอลที่รู้ดีว่ากฎหมายทำอะไรพวกนั้นไม่ได้เขาก็ยังยินดีจะช่วยเหลือพวกของเมอร์ฟี่ด้วยทำให้หลังจากที่เมอร์ฟี่เขารู้ว่าพอลตั้งใจจะช่วยทั้ง3คนก็เลยจับมือกับพอลแถมยังขอให้พอลช่วยตามหาข้อมูลของอิดูเช่ก่อนที่เจ้าหมอนั่นมันจะมาเล่นงานพวกเขาอีกรอบนึงพร้อมกับบอกไปด้วยว่าคืนนี้พวกเขาทั้ง3จะบุกไปฆ่าล้างบางพวกของป้าป้าโจถึงที่บ้านและถ้าเกิดเรื่องนี้มันจบเมื่อไหร่พวกเขาก็จะย้ายไปอยู่นิวยอร์กเพราะว่ายังไงสิ่งที่เขาก่อไว้ทั้งหมดก็คงจะทำให้พวกเขาอยู่ที่นี่ต่อไปอีกไม่ได้แล้วหลังจากที่วางสายในคืนนั้นเองทั้ง3คนก็ได้บุกไปที่บ้านของป้าป้าโจตามที่บอกจริงๆแต่ก็โชคไม่ดีที่พวกเขาได้ถูกคนของโจจับได้ทั้งหมดมีหนำซ้ำหลังจากที่โจเขาซ้อมทั้ง3คนจนหนำใจแล้วโจก็ได้เลือกลงมือจัดการกับร็อกโคก่อนเป็นคนแรกเพื่อให้รู้ว่าคนที่หักหลังเขามันจะมีจุดจบแบบไหนทว่าก่อนที่โจจะลงมือจัดการกับ2พี่น้องลูกน้องของเขาก็ได้มาบอกว่าไม่แน่ฝั่งตำรวจอาจจะรู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้และถ้าเกิดปล่อยเอาไว้เรื่องมันก็คงจะหนักกว่านี้กลับไปแค่จัดการกับคนที่ถูกจับได้2คนโจก็เลยสั่งลูกน้องจัดการต่อส่วนเขาจะไปเคลียร์เรื่องตำรวจเองแต่แล้วพอโจเขาออกไปปรากฏว่าชายที่ไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ที่สุดก็ได้โผล่มาซึ่งเขาคนนั้นก็คือพอลที่ปลอมตัวมาเป็นหญิงสาวขายบริการพอลเขาได้มาเคาะประตูบ้านพร้อมกับทำการยั่วยวนใส่ไอ้คนที่มาเปิดประตูอย่างเต็มที่และก็โชคดีที่เจ้าหมอนี่มันไม่ได้จัดมาตั้ง5เดือนแล้วนั่นเลยทำให้ถึงแม้ว่าหน้าตาของพอลมันจะแย่แค่ไหนแต่เพื่อแก้ขัดลูกน้องของโจคนนี้ก็เลยพาพอลเข้าบ้านไปด้วยสุดท้ายแล้วในตอนที่ถูกจับได้พอลก็เลยใช้โอกาสนี้ลงมือจัดการกับลูกน้องของโจทั้งหมดแต่แล้วในตอนที่เขาจะเดินมาจัดการกับคนสุดท้ายพอลเขาก็ได้เห็นว่าไอ้หมอนั่นมันถูกใครบางคนฆ่าตายไปก่อนแล้วแถมคนที่ทำแบบนั้นก็ยังเป็นอินูเช่ชายนักฆ่าที่โหดเหี้ยมที่สุดอีกด้วยพอที่ไม่ทันระวังตัวเขาก็ได้ถูกอินูเช่จัดการจนสลบไปหลังจากนั้นอินูเช่ก็เดินมายังห้องที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์ถูกขังเอาไว้เพื่อที่ว่าเขาจะได้ลงมือจัดการกับเป้าหมายของเขาสักทีแต่แล้วในตอนที่เขาเปิดประตูเข้ามาอินูเช่ก็ได้เห็นว่าสองพี่น้องกำลังสวดส่งวิญญาณของร็อกโคขึ้นสวรรค์ด้วยบทสวดภาษาท้องถิ่นของพวกเขาพอได้เห็นอินูเช่เขาก็เลยเลือกเก็บปืนและได้เดินเข้ามาหาสองพี่น้องพร้อมกับสวดบทสวดเดียวกันกับที่เมอร์ฟี่กับคอนเนอร์สวดก่อนหน้านี้และสุดท้ายเขาก็ได้จับไปที่ใบหน้าของสองพี่น้องแมกนามัสเพื่อจะบอกให้ทั้งสองคนรู้เอาไว้ว่าสิ่งที่ทั้งคู่ได้ทำลงไปมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาอีก3เดือนให้หลังซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันที่ป้าป้าโจถูกจับมาขึ้นศาลซึ่งมันก็มาจากคดีที่เขาก่อไว้มากมายแต่ทว่ายังไงซะทุกคนก็ต่างรู้ดีว่าในท้ายที่สุดโจก็คงจะรอดไปได้เหมือนอย่างเช่นเคยและก็ดูเหมือนว่าโจจะไม่ทุกข์ร้อนอะไรกับการมาขึ้นศาลในวันนี้เลยด้วยแต่แล้วเรื่องในวันนี้มันจะไม่จบแบบนั้นเพราะว่าหลังจากที่สองพี่น้องแมกนามัสกับอินดูเช่ได้เข้ามาที่ศาลพร้อมกับปืนที่อยู่ในมือพวกเขาทั้ง3ก็ได้ประกาศให้กับทุกคนในนี้รู้เอาไว้ว่าพวกเขาจะเป็นคนจัดการกับไอ้พวกที่กฎหมายทำอะไรไม่ได้เองและก่อนที่พวกเขาจะลงมือจัดการกับป้าป้าโจชายที่สมควรแล้วว่าชีวิตของเขาจะต้องจบลงตรงนี้ทั้ง3ก็ได้พูดบทสวดที่เป็นภาษาท้องถิ่นของพวกเขาหลังจากนั้นทั้ง3คนก็ได้ลงมือจัดการกับป้าป้าโจอย่างสาสมแล้วก็ได้ใช้โอกาสในตอนที่ทุกคนกำลังชุลมุนหลบหนีออกไป และแล้วหลังจากการลงมืออย่างโหดเหี้ยมของนักบุญทั้ง 3 ทุกคนในเมืองก็ต่างขนานนามพวกเขาว่าเป็นนักบุญที่พระเจ้าได้ส่งลงมาจัดการกับเหล่าคนชั่ว แต่ทว่ามันก็มีทั้งคนที่ชอบและก็ไม่ชอบพวกเขา แต่ส่วนมากก็จะเป็นคนที่เห็นชอบ อยากให้ทุกที่มีคนแบบนี้ไล่จัดการกับบรรดาคนชั่วที่กฎหมายทำอะไรไม่ได้ให้มันหมดไปซะ ซึ่งสุดท้ายตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปด้วยฉากนี้ แล้วสำหรับทุกคนล่ะครับ อยากจะให้บ้านเรามีนักบุญที่จัดการกับบรรดาคนชั่วแบบนี้หรือเปล่า แต่ยังไงก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง The Boondock Saints ทีมฆ่าพระหำซึ่งในส่วนของคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7.7 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato สูงถึง 91%เลยนะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในหนังเรื่องหน้าครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ